อัปเดตข่าววันที่ เก้า มิถุนายนนะครับ วันนี้มีข่าวในฝั่งของน้ำมันนะครับที่เพิ่งบวก สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเช้านี้แล้วก็ฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับหลายตัวเลยที่มีการอัปเดตเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ฝั่งของ Bitcoin นะครับ Altcoin ต่างๆรวมไปถึง Metaverse ด้วยมีกันบ้างในคลิปนี้เราไปดูกันครับ สวัสดีครับผมก๊อฟลองทุนนะครับก่อนอื่นอยากจะขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราและตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter นะครับแล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเราและอยากจะดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับเทคนิคทางด้านคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติมสามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับแล้วก่อนจะไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับผมอยากจะอัปเดตสภาพตลาดนะครับให้กับทางเพื่อนๆดูก่อนนะวันนี้นะเช้านี้นะครับน้ำมันเนี่ยเพิ่งปิดไปนะครับเมื่อกี้บวกอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ นะก็ขึ้นปรับตัวขึ้นมาอีกนะถ้าเกิดดูในภาพ day นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์ได้แล้วนะครับก็แพงขึ้นแน่นอนนะครับเช้านี้นะฮะแล้วก็ฝั่งของดาวโจนส์นะครับก็มีการปรับตัวลงนะประมาณสองร้อยกว่าจุดนะครับ NASDAQ เนี่ยปรับตัวลงประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Tesla มีการปรับตัวขึ้นนิดหน่อยนะครับฝั่งของ Bitcoin เนี่ยก็ยังสวิงอยู่ในกรอบนะครับอยู่ในกรอบ สามหมื่น นะครับ สามหมื่นสองพัน จนลงไปถึงประมาณ สองหมื่นแปดพัน นะครับก็ยังอยู่ในกรอบนี้นะยังไม่มีการขยับอะไรเพิ่มเติมนะครับฝั่งของ Bitcoin เทียบกับเงินบาทก็ยังอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่น อยู่นะครับแล้วก็มันจะมีส่วนของ เอ ดี เอ นะที่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันด้วยนะว่าเขามีโปรเจกต์ฝั่งของ Metaverse นะตัวราคาก็ปรับตัวขึ้นมาประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับอยากจะให้เพื่อนดูในฝั่งของ ดี เอ็กซ์ วาย นิดนึงว่าตอนนี้มีการปรับตัวอะไรเพิ่มขึ้นบ้างนะ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยมีการสวิงตัวนะครับอยู่ในกรอบแคบๆอยู่นะครับแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นมานะครับนิดหน่อยเนาะก็นั่นหมายความว่าเงินเนี่ยมีการเทขายนะแล้วก็เข้ามาที่ดอลลาร์เพิ่มนิดนึงนะครับคราวนี้ ทางฝั่งของ Luna เนี่ยปรับตัวลงอีกนะวันนี้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเมื่อวานเนี่ยมีข่าวเรื่องตัวพนักงานของเขาเนี่ยที่มี โดนสอบสวนนะเรื่องการยักยอกบิตคอยน์นะครับของบริษัทนะครับก็ปรับตัวลงมาอีก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ดอลลาร์ละคนที่เข้าไปเทรด Luna นะ Luna สองจุดศูนย์ เนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาพูดกันที่ข่าวแรกดีกว่า ข่าวแรกเนี่ยผมอยากจะไปในฝั่งของเอ่อ traditional market ก่อนนะครับในฝั่งของ Meta นะ Meta เนี่ยตอนนี้เขากำลังเอ่อ develop นะครับตัวเกมนะครับที่เป็นแพลตฟอร์มลักษณะของ เอ็น เอฟ ที ด้วยนะครับแล้วก็ Metaverse ด้วยนะครับก็คือเอ่อที่มีชื่อว่า Keta นะครับซึ่ง Keta เนี่ยก็จะเป็นเกมที่เราเอ่อสามารถเข้าไปเล่นนะแล้วก็สามารถเข้าไปสร้างเกมเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยนะครับเขาบอกว่านี่มันเป็น Cloud Streaming Service นะครับซึ่งเพื่อนๆที่เข้าไปเล่นเนี่ยก็สามารถ develop platform นะ แล้วก็ let you build and play game with your friend in the real time ก็คือสามารถ build เกมในช่วงเวลานั้น แล้วก็เล่นไปด้วยกันได้เลยนะครับในช่วงเวลานั้นเหมือนกันนะครับ ก็ต้องมาลองดูนะว่าหลังจากนี้ตัว Krita มันจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับคราวนี้ตัว Meta เขาก็กำลังจะ develop ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกัน เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ข่าวที่สองนะครับที่เราจะมาคุยกันก็คือทางฝั่งของ Cathie Wood นะเขาได้มีการ buy back buying นะครับ Tesla นะครับ after stock nearly ลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับจากที่มีการ drop ลงมาเนาะเมื่อก่อนเนี่ยตอนช่วงก่อนหน้าเนี่ยเขาได้มีการทำการเทขาย Tesla ไปนะครับ รู้สึกว่าจะเทขายในราคาที่มันแพงกว่านี้นะแล้วก็มีการกลับมาซื้อนะ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่มัน drop ลงมานะครับตอนนี้ก็ซื้อคืนไปนะครับส่วนหนึ่งจากลักษณะตัว Tesla ที่ drop ลงมานะก็น่าจะ ลงมาในราคาที่มันถูกระดับหนึ่งละนะครับทาง ARK Investment เนี่ยก็กลับมา buy back เพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่มาอัปเดตกันนะสำหรับตัว Tesla ราคาเนี่ยก็มีการ ทรงๆแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นมานะจากฝั่งของ bottom ประมาณหกร้อยดอลลาร์นะ ทางฝั่งของ ARK Investment เนี่ยน่าจะซื้อราคาแถวๆประมาณนั้นนะครับก็มีการดีดตัวกลับขึ้นมาประมาณหนึ่งร้อยดอลลาร์ได้นะครับโอเคคราวนี้มาดูในฝั่งของฝั่งของ คริปโตเคอเรนซีกันบ้างนะครับวันนี้ที่มาคุยกันก็ข่าวแรกเลยก็คือ Ethereum เนาะ Ethereum ทางฝั่งของ Loften นะครับของ Testnet เนี่ยเขาได้มีการ merge ละเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไอ้ตัว merge เนี่ยผมอยากจะอธิบายตัวคอนเซปต์ให้กับเพื่อนๆฟังนิดนึงว่า merge อันเนี้ยคือมันจะเป็นตัว Ethereum ที่ได้มีการปรับนะ ปรับลักษณะของการทำงานนะครับของ Proof of Work นะแล้วก็ตัว Proof of Stake นะครับให้มีการ ทำงานด้วยกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ตัวเหรียญของ Ethereum เนี่ยมันมีการลดลงนะของการเกิดขึ้นเนี่ย เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วก็ทำให้มีเขาเรียกว่า demand มากขึ้นแล้วก็เขาจะมาเพิ่มตรงลักษณะของการ staking นะที่เป็น yield staking นะครับที่ได้ผลตอบแทนเพิ่มมากขึ้นนะครับเนี่ยเขาบอกว่าตัว Ethereum ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะ drop ลงนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาเพิ่มลักษณะของเอ่อ staking yield นะครับที่เป็นผลตอบแทนมากขึ้นอาจจะต้องรอดูกันว่า ตัวเอฟเฟกต์ตรงนี้มันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับฝั่งของ Ethereum นะครับแต่หลายๆคนเนี่ยที่เป็นนักวิเคราะห์ออกมาพูดนะว่ามันน่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ตัวความแข็งแรง price ของมันน่าจะดีขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันถึงฝั่งของ Cointelegraph ที่หนึ่งว่าเขามีอัปเดตตัวราคายังไงกันบ้างนะตอนนี้ว่า price analysis เนี่ยของช่วงเดือนหกเนี่ยนะครับตอนนี้เขาเขามองไงกันบ้างนะครับสำหรับตัวใหญ่ๆนะรู้สึกว่าจะมี บี ที ซี อี ที เอช บี เอ็น บี นะครับ เอ ดี เอ นะตอนนี้ที่ที่กำลังเป็นกระแสอยู่แล้วเดี๋ยวจะมีข่าวเอ่อเรื่องของ Metaverse ด้วยที่เราจะเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ ตัวแรกเลย ที่จะคุยกันเนี่ยอันนี้จะเป็นสภาพตลาดภาพรวมนะนะครับซึ่ง บี ที ซี ก็ยังอยู่ในประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของตัวตลาดทั้งหมดนะขนาดไซส์ของเขานะลองมาก็เป็น อี ที เอช นะครับแล้วก็ไล่ลงมาเป็น บี เอ็น บี ไล่ไปเรื่อยๆนะครับโอเคฝั่งของเอ่อตัว บี ที ซี นะเขาบอกว่ามันมีลักษณะของกรอบ trend line นะครับที่มีการยืนอยู่นะครับอันนี้คือฝั่งของ Cointelegraph นะที่เขามองนะครับก็ถ้ามันหลุดแถวๆนี้ลงมานะแถวๆประมาณ สองหมื่นแปดพัน เนี่ยน่าจะไม่ค่อยโอเคนะก็จะมีตัวเส้นปะที่เขาปะไว้ด้านบนนะครับ สามหมื่นสองพัน กับด้านล่างคือ สองหมื่นแปดพัน นิดๆนะ โอเคครับเดี๋ยวเราขยับมาอยู่ในฝั่งของ อี ที เอช กันบ้างนะ อี ที เอช เนี่ยก็มีสัญญาณ bullish divergence นะครับที่เขาพูดถึงนะแล้วก็ตัวราคาเนี่ยมีการ drop ลงนะแล้วก็ราคายังวิ่งอยู่ในกรอบตัว horizontal line เนาะแถวๆประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับจนถึง สองพันหนึ่งร้อย นะก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะครับแล้วก็เหมือนมีสัญญาณการกลับตัวนะสำหรับ อี ที เอช นะฮะ บี เอ็น บี มีไหม บี เอ็น บี เนี่ยเขาบอกว่ามันมีเป็น resistance line นะครับปกตินะแถวๆประมาณ สามร้อยห้าสิบ แล้วก็ support line นะครับด้านล่างนะแถวประมาณ สองร้อยเก้าสิบ นะครับน่าจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้เหมือนกันนะครับ เอ ดี เอ เนี่ยมีความพิเศษนิดนึงคือ downtrend เนี่ยมันเริ่มเบรกขึ้นมานะครับสำหรับ เอ ดี เอ ท่านเพื่อนสังเกต downtrend เส้นนี้นะ ก็จะวิ่งมาสิ้นสุดแถว ศูนย์จุดห้า นะครับตอนนี้ก็ได้เบรกกลับมา ยืนนะแถวๆประมาณ ศูนย์จุดหกห้า ละนะครับก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะสำหรับ เอ ดี เอ นะครับสำหรับ เอ็กซ์ อาร์ พี นะยังวิ่งอยู่ในตัว downtrend ตรงนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้มีการเบรกหรือว่าการกลับตัวที่ค่อนข้างชัดเจนเท่าไหร่นะครับตัวโซเนี่ยมีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นนะอันนี้ผมก็ได้พูดกับเพื่อนในคลิปก่อนหน้าไปแล้วนะว่าตัวโซเนี่ยทำ new low นะราคาแล้วก็ตัว I อาร์ เอส ไอ เนี่ยทำอ่า อ่า positive เขาเรียกว่า positive divergence นะครับตรงนี้เนาะก็เป็นสัญญาณการกลับตัวนะครับของโซนะดอทเนี่ยยังซึมๆอยู่แล้วก็ยังอยู่ในลักษณะของ downtrend อยู่นะครับยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวทั้งฝั่ง อาร์ เอส ไอ แล้วก็ทั้งฝั่งของ price เท่าไหร่นะครับ ดอทนะฮะดอทเนี่ยวิ่งเป็นกรอบสามเหลี่ยมนะท่านเพื่อนลองดูนะครับก็จะเป็นลักษณะของ support line ด้านล่างแล้วก็ resistance line ด้านบนนะครับก็วิ่งเป็น triangle สามเหลี่ยมนะครับบีบตัวอยู่แต่ต้องรอดูนะว่าจะเบรกขึ้นหรือว่าเบรกลงนะครับสำหรับ ดอทนะครับ เอ แวค เนี่ย เอ แวค มีสัญญาณเขาเรียกว่า positive divergence เหมือนกันนะครับก็คือสัญญาณการกลับตัวนะของตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ ทางชิบะเป็นไงบ้างชิบะยังวิ่งอยู่ในกรอบ downtrend นะครับ downtrend อยู่นะแล้วก็มีลักษณะตัวบีบเป็นสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมที่ด้านล่างเนี่ยเป็น horizontal line นะครับที่เบรก ตัวบีบราคาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ นะครับ ก็ต้องรอดูนะว่าจะเบรกไปทิศทางไหนนะครับสำหรับตัว price ราคาที่ทาง Cointelegraph นะครับ วันนี้เขาวิเคราะห์กันมาแล้วก็มาฝากกันนะฮะโอเค ข่าวถัดมานะครับที่เราจะมาคุยกันก็คือทางฝั่งของ Metaverse นะนะครับทางทางนายกของเรานะครับลุงตู่เนี่ยเขาก็ได้ออกมาพูดนะว่าเขาเนี่ยรู้จักตัว Metaverse อยู่นะครับแล้วก็เขากำลังทำการพัฒนานะครับในกระทรวงต่างๆนะครับก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยอาจจะทำการพัฒนาที่ช้ากว่าทางฝั่งของเกาหลีใต้ก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็จะเป็นประเทศที่ทำตามเขาไปนะครับในฝั่งของ Metaverse นะนะครับก็ถ้าสมมุติเราสามารถพัฒนาทางฝั่ง Metaverse ตรงนี้ได้นะก็น่าจะดึงดูดนะนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับในเห็นเห็นเห็นบอกว่าทางฝั่งของภูเก็ตนะก็ได้ทำการเริ่มไปแล้วนะครับน่าจะเป็นภูเก็ต Sandbox นะในฝั่งของ Metaverse ก็รอดูกันนะครับว่าประเทศไทยจะมีการพัฒนาในฝั่งของคริปโตเคอเรนซียังไงกันบ้างนะครับโอเคข่าวสุดท้ายนะก็จะมาคุยกันก็คือทางฝั่งของ Cardano นะครับเขามี Metaverse Project นะครับที่เป็นเกมนะที่เพิ่ง launch กำลังจะ launch สิ้นปีนี้นะ ชื่อว่า Cardalonia นะครับเป็นแพลตฟอร์มเกมนะครับ Metaverse ที่เป็นอวตารนะครับซึ่งตรงนี้เขาบอกว่ามันจะมีลักษณะของการที่เราเอาเหรียญนะไป staking แล้วก็สามารถรับ earning ได้ด้วยรวมไปถึงการเล่นเกมนะครับแล้วก็ ในตัวเอ่อ เอ ดา นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เอ่อ เอ ดา ก็เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจอันนึงนะแล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดมีฝั่งของ Metaverse ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาก็ไม่รู้ว่า price เนี่ยมันมีการตอบรับในเรื่อง Metaverse ตรงนี้ ไปแล้วหรือเปล่านะตรงนี้ที่มันมีการปรับตัวขึ้นมานะครับสำหรับ เอ ดา นะ ตัวอื่นเนี่ยลบหมดเลยนะแต่ เอ ดา เนี่ยมีการปรับขึ้นมาประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ดีดตัวกันมาจาก ศูนย์จุดสี่ นะตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดหก กว่าละ ก็ต้องรอดูนะครับว่าสิ้นปีนี้ Metaverse ตัวเนี้ย เกมตัวเนี้ยที่ออกมาเนี่ยมีความน่าสนใจขนาดไหนบ้างนะครับอันนี้เขาบอกเนี่ย Cardano เขามีเป็นลักษณะของ staking platform นะของตัว Metaverse อันนี้ด้วยนะครับก็รอดูกันนะครับนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวให้กับเพื่อนๆประมาณนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันครับ และสรุปข่าวในวันนี้นะครับก็มีข่าวในฝั่งของ Traditional Market นะครับไม่ว่าจะเป็น Tesla เนาะรวมไปถึง Meta นะครับที่กำลังทำเกมใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็ทางฝั่งของ Cryptocurrency นะ เอ ดา ก็มีการทำการ launch นะครับ launch เกมสิ้นปีนี้เหมือนกันนะครับในเรื่อง Metaverse นะครับก็ถ้าเพื่อนๆที่ชอบคอนเทนต์ของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency และก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ